วันนี้มาปลูกผักสวนครัวหน้าบ้าน ปลูกเอาไว้2แปลง ก็จะใช้เมล็ดพันธุ์ผัก 3 ชนิดด้วยกัน ปลูกแบบง่ายๆมารับชมวิธีปลูกผักไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องวัลย์สวนครัว บรรยากาศของเช้าวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำนะคะ เป็นวันพระ ส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้ก็จะมาปลูกพืชผักสวนครัวหน้าบ้าน อากาศวันนี้ค่อนข้างจะมีแสงแดดแต่เช้าเลยค่ะ นี่ก็เป็นแปลงผักที่ได้ทำขึ้นมานะคะ ปลูก นี่ค่ะ วันนี้ก็จะปลูกผักสวนครัว วิธีการทำแปลงผักก็ง่ายๆเลยนะคะ พรวนดินขึ้นมานะคะ แล้วก็นำเอา ปุ๋ยคอกเนี่ยค่ะ ปุ๋ยคอกที่ไปเก็บเอามาจาก เป็นคอกวัวของเพื่อนบ้านนะคะ ก็เก็บเอามาใช้ได้เลยค่ะ เราก็จะนำเอามาผสม กับดินที่ได้ทำการขุดไว้เนี่ยค่ะ ขุดยกแปลงไว้แบบนี้นะคะ ก็นำเอาขี้วัวมาผสมเลยนะคะ ถ้าหากว่ามีมูลสัตว์อะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ได้ผสมปุ๋ยคอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้แปลงผักขึ้นมา2แปลงแบบนี้ค่ะ หลังจากนี้เราก็จะนำน้ำมารดให้เปียกก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาเมล็ดพันธุ์ผักลงหว่าน ก่อนจะหว่านเราก็นำเอาน้ำมาฉีดพ่นให้ชุ่มแบบนี้ค่ะ หรือใช้ฝักบัวราดรดก็ได้ค่ะ พอเปียกได้ที่นะคะ เราก็นำเอาเมล็ดพันธุ์ผักที่ต้องการจะหว่านนะคะ นำมาหว่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวรดให้เปียกไปเลยนะคะ ช่วงแรกๆของการหว่านเมล็ดผัก เราต้องทำให้มีความชื้นแบบนี้นะคะ ดินนะคะ เพื่อที่เมล็ดผักจะได้งอกขึ้นมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ เป็นวิธีปลูกแบบง่ายๆกันเลยนะคะ แปลง2แปลงนี้นะคะ ก็จะเอาเมล็ดผักมาหว่าน 3 ชนิดด้วยกันค่ะ นี่ก็คือเมล็ดพันธุ์ผักที่จะนำมาปลูก มีผักคะน้าผักกวางตุ้งนะคะ 2ซองก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอามานี่นะคะ เอามาหว่าน ก็เป็นผักคะน้าพันธุ์นี้นะคะ แล้วก็จะเป็นพันธุ์ที่อัตรางอกดีมากนะคะ ทางร้านเขารับประกันมานะคะว่ายี่ห้อนี้จะมีอัตราการงอกที่ดี ก็เลยทดลองซื้อมายี่ห้อนี้นะคะ ก็จะทดลอง ปกติก็จะใช้ของสอนแดงหรือไม่ก็เจียไตนะคะ วันนี้ก็จะลองเอายี่ห้อนี้มาหว่านดูนะคะ แต่ก็ซองหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะสำหรับผักคะน้านะคะ เป็นยี่ห้อนี้นะคะ นะคะเขาก็เขียนบอกนะคะว่าอัตราการงอกนะคะลำต้นใหญ่ใบหนาก้านใบ เดี๋ยวก็จะมาทดลองปลูกกันเลยค่ะ วิธีปลูกก็จะง่าย แล้วก็จะใช้ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ก็จะใช้ของสอนแดงนะคะ ไม่ได้โฆษณาให้กับทางร้านนะคะ เพราะว่าจะใช้อยู่เป็นประจำก็คือยี่ห้อนี้นะคะ เป็นยี่ห้อที่ใช้ปลูกอยู่เป็นประจำในการปลูกผัก เราก็จะดูวันเดือนปีหมดอายุนะคะ เราก็จะนำมาหว่าน ในแปลงนี้นะคะ ก็จะใช้ทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกันวันนี้ เราจะหว่านของ เมล็ดพันธุ์ ผักคะน้าก่อนนะคะ นี่นะคะ เราจะหว่านลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้หว่านเมล็ดพันธุ์ผักเสร็จเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็ใช้ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะคะ พันธุ์ผักที่นำมาหว่าน มีผักกวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็ผักกวางตุ้งกินใบ แล้วก็ผักคะน้า หลังจากที่หว่านเสร็จก็ใช้ฟางคลุมไปแบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่มีฟางไม่ต้องคลุมก็ได้นะคะ คลุมฟางเสร็จแล้วก็มารดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะ ก่อนจะหว่านเมล็ดเราก็รดน้ำไปครั้งหนึ่ง หลังจากที่หว่านเสร็จแล้วก็รดอีกครั้งหนึ่ง พอเอาฟางมาคลุมแบบนี้นะคะ เราก็รดน้ำไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะทำให้มีความชื้นในดิน ก็จะทำให้เมล็ดพันธุ์ผักงอกขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ เวลาเราหว่านเมล็ดไปแล้วนะคะ จะต้องทำให้ดินนะคะ ชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ หว่านวันแรกนะคะ ต้อง ให้ เปียกเลยนะคะ เวลารดน้ำนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีฟางก็ไม่ต้องคลุมก็ได้นะคะ ก็งอกเหมือนกัน แต่ถ้ามีฟางก็จะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะได้เก็บความชื้นได้ รดน้ำให้ชุ่มชื้นไปเลยค่ะ ปลูกผักก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆรักการปลูกผักก็จะเป็นการปลูกที่ง่ายมาก รดน้ำแล้วก็ให้น้ำ บัวนี่นะคะ บัวในรองค่ะ มีปลาด้วยนะคะในรองนี้นะคะ ปลาหางนกยุงค่ะปล่อยเอาไว้ บัวสวยงามนะคะนำมาปลูกไว้นานแล้วนะคะ รดน้ำพืชผักไปเลยนะคะ หลังจากที่ปลูกผักเสร็จ ตอนนี้ต้นดาวเรืองที่ปลูกเอาไว้ก็เริ่มโตแล้วนะคะนี่ค่ะ พืชผักสวนครัวก็มีไม้ประดับปนไปบ้างก็ จะได้มีแมลงมาตอมที่ดอกไม้นะคะ นี่ก็เป็นมะเขือ ตอนนี้ก็ รดน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย คลุมด้วยฟางแบบนี้นะคะ ก็จะได้เก็บความชื้นไว้ได้นาน สำหรับคลิปนี้ก็พา เพื่อนๆที่ชอบปลูกผักนะคะ มา ชมวิธีการปลูกผักกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าท่านไหนที่ยังไม่ได้ปลูกผักนะคะ ก็ทดลองปลูกได้เลยค่ะ วิธีการปลูกผักก็เป็นวิธีการปลูกของแต่ละบ้านนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันไป แต่วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆจะปลูกผัก ไว้กินนะคะ ก็ลองทำดูได้นะคะ วิธีนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ